หลอกอ่ะ
เร็ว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 
หลอก เราหลอกแก๊งกัน
ตัวเปลี่ยนเนี่ยเห็นปะ
แล้วแม่งเขามาจริง
เร็ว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  เอาสีขาวเข้ามาที่หลัง
แล้วไม่เขาเข้ามา ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเขาทันแค่คนเดียว
ทางอ่ะ
ตอนเวลาหมดอ่ะมันทันคนเดียว
เขาล้อหลอกเราเหรอ
เราไม่ได้ล้อหลอกนะคะเรา
เขาทันคนเดียวเมื่อกี้อ่ะเห็นอยู่
อันเรามีทุนไม่ทันไหมเนี่ย
หาอะไรกันวะเนี่ยงงหมดละ
เก็บ
เดี๋ยวเรา
เข้าได้เลยครับ
นี่ไงรถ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  ไปไหนแล้วรถ
เล่นได้แล้วนะเล่นเหรอ
พี่เมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่นอกวงแล้วเขาวิ่งเข้ามาอีกวิ่งได้
คืออะไรอ่ะ
ตั้งแต่เจ็ด
เท้านะเจอเท้านะมาแล้ว
เอามีปืนอยู่นะ
รอเปิดลงหน่อยรอเปิดลงหน่อย
มาดิมาดิ
นะบนพ็อปอะตรงตู้ไฟอะ
ไม่ชุบเยอะนะ
ไอ้ยืนมันพอปไว้ ไม่ชุบเพื่อนด้วย
เอ้ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนมีหน่อย
ไป
ติดเจเขาบอลด้วยนะ
สวยตอนสุดท้ายกูแทงพอดี <coughs> ว้าว
พี่ผมหลงพี่ยูชิดาตายพี่ทำไงอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
พี่ยูชิดาตายอ่ะ
อุ๊บสั่งเขา
ขอโทษเขากัน
หมดแล้ว
ก็ขอโทษเขา
ชุบดิไอ
ว้าว
อะไรนี่จริงๆเขาไม่ได้บังคับ
มันไอ้นี่มัน ข้อผิดพลาดกันได้มันใกล้กัน
ใช่ครับพี่
ว้าว
อยู่ฝั่งต้นไม้นะ
เฮ้ยบอสถ้าเขาเข้ามาเล่นอย่างนี้ได้บอสเข้ามาเล่นเลยก็ได้นะ
เข้าอะไรวะ
เข้าวงอ่ะ
โดนยิงมัน
อยู่ในวงเสมอครับ
เดี๋ยวโฟกัสปืนให้
โดนยิงครับโดนยิง
ไปรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเพื่อนมีลุก
เข้ามาทีหลังจากแบบไอ้นี่นี่เมื่อกี้
ยิงบอส
งงมากเลย
เดี๋ยวดิ
เขาเยอะจังวะ
อัดระเบิดข้างในหรอ
ผู้จู่
ปืนเขาแอบหลังธนาคารอ่ะ
เขาออกวงมาแล้ว
เฮ้ยยิง
เข้ามาเห็นปะกระเป๋า
Go back Go back Go back ฮะ
ไม่ต้องไปลงไม่ต้องไปลงปืนนะพี่ปืนเขา
Go back
เราเล่นรวมกันแล้ว
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเห็นป่ะผม
Go back
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตายตายตาย
ไอ้ที่มันแต่งตัวปัญญาอ่อนมากเลยมันดูยากจัดอีฮูดที่อะไรเนี่ย แข่งไว้เพื่อนแข่งไว้เพื่อนแข่งไว้เพื่อน ปืนไม่ยิงฟรีเลยเฮีย ผมยิงมันโดนมันไม่ถึงวะ
เฮ้ยเพื่อนนอนหน่อยเห็นป่ะเอาเพื่อนมาชุบหน่อยเพื่อนมาชุบหน่อย
สวย
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้ยสวยดิ อุ้ยลำดิลำ สวยลำสวย
กันเพื่อนหน่อยพี่กันเพื่อนหน่อย
น้อง
คุณแจว่าคุณ
น้องกัน สวย
เกาะหมดเกาะหมดแบบนี้ไม่ควร
ชูเพื่อนชูเพื่อนแบชูเพื่อนแบชูเพื่อนแบชุบ
สวยพี่แบ๊กหรือยังพี่
ชุบแล้ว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 
มึงยิงมึงบอกยิงบอสหน่อยปืนยิงบอสหน่อยบอสยิงบอสหน่อยเฮีย
โดนลุมว่ะ
เอาลีขึ้นนะ
สวยสวยสวย
ลีขึ้นนะชุบก่อนชุบก่อนน้องชุบก่อนรีเพื่อนก่อนรีเพื่อนก่อน
Go back งอกนี่มา งอก เฮ้ยงอก ดกลิ้นดกลิ้น มีดก มีดกลิ้นมีดกลิ้นเฮ้ยช่วยกูกี่โมงเพื่อนช่วยกูกี่โมง สวยเพื่อน
ชุบเพื่อนก่อนเพื่อนตายสองเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไง
ลงปืนดิลงปืนลงปืนลงปืนเห็นปืนปะสายมือสุด
ไม้เอาดิมา
โอ้โหเหลือ3 เม็ดว่ะ ครบครบครบ สวยตีสวยน้องสวยน้อง
เจเจช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยสอดสุดหมดละวัยรุ่น เฮ้ยจ๊บ
ผมพี่โทษ รีตรงพ็อปรีตรงพ็อปรีหน่อยรีหน่อยรีหน่อยเฮ้ย เฮ้ยรีหน่อยรี
สวย
เพื่อนล้มช่วยเพื่อน
Sorry bro ไปเล่นไปเล่นโอ้โหโอ้โห นอกวงนะครับตรงนั้นเหรอ ออกได้ ออกได้วัด เฮ้ยออกชุบนอกวงได้ด้วยเหรอเขาบอกออกได้ออกได้ ออกได้ครับสรุปออกได้ไหม
ได้ครับผม
ออกได้ออกได้ ออกได้เฉย เดี๋ยวกูไปปีนตึกยิงนะออกได้นะอยู่บนตึกยิงฟรีแม่งว่ะ
เพื่อนให้หาศพเพื่อนไม่เจอ เปลี่ยนมีดเนี่ยบอกเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยบอกเพื่อนเป็นมีดหน่อยดิเจนบอกเพื่อนเป็นมีดหน่อย บอกเพื่อนเป็นมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย ปืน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 เขาจะจู้เห็นป่ะปืนระวังปืนระวังเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดหน่อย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 
ออกได้ออกได้ออกไหน
เปลี่ยนมีดหน่อยดิเจน เจนจับมีดหน่อย
มีอะไรปืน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 ใหญ่ปืนเล่นใหญ่ปืนเล่นใหญ่ปืนเล่นบีบโซนบีบโซน
ชุบละชุบละชุบละไปเลยไปเลย
เป็นมีดหน่อยเป็นมีดหน่อย
จานชุบเพื่อนหน่อยจานเลยจะตายละ
ลงมาลงมา
อีก2 ที
ตายตาย
รอยืนรอยืน
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนก่อน
กินหน่อย ลงปืนหน่อยปืนอยู่ตรงหน้าธนาคารปืนอยู่หน้าธนาคารตู้ไฟไอ้ตู้โทรศัพท์ลงปืนหน่อยมีดลงปืนมีดลงปืนใหญ่ปืนเล่น
ปืนคนนี้ปืนหัวแดง
วิ่งล็อกเลยมีดวิ่งล็อกเลย ตี คุยโดนเฮียอะไรวะ ตีมาโดนกูได้ไงวะตีข้างหน้าไม่มาโดนกูหลังจะหลุด
เขียวหัวเขียวหัวเขียวไม่ตายเห็น
ไอ้น้อยแล้วยืนบนพ็อปด้วยแต่ไม่ยืนบนพ็อป
ยืนบนพ็อปหน่อยใครไม่ทำอะไรยืนบน ตายแล้ว
ตลกมันพูดอะออกได้ออกได้ ออกได้ ออกได้ออกได้ออกได้ หาดีวะเฮียอะไรเนี่ย
ใช่ใช่เขาออกมาชุบแล้วเขาก็วิ่งเข้า
ไอ้เฮียชุบนอกวงอ่ะกูถามเขาว่าชุบออกนอกวงนะครับแล้วเขาบอกออกได้ออกได้
เลยวิ่งสวนมาเลยแหละ
ก็แรกเขาออกวงหลายตัวแล้วพี่แล้วเขาก็เข้ามาเรื่อยๆเอาเข้า
เฮ้ยเข้าช้าไม่เป็นไรหรอกเข้าไม่ทันไม่เป็นไรหรอกแต่เฮียออกไปชุบนอกวงนี่หนักไปนะ
แต่ว่าสภามันมีประกาศไว้ไม่ใช่หรอ
จะรั่ว
ว่าต้องไปคุยกับนายกให้ทำแบบใครออกก็เด้งออกแบบนี้ไปเลยอ่ะบล็อกอ่ะ
เขาประกาศไว้ไม่ใช่หรอว่า
ออกได้ออกได้
ห้ามเข้า
แฮชแท็กออกได้
เขาเปลี่ยนกฎหรือเปล่า
เขาถามว่าเขาเห็นวงหรือเปล่า
ถ้า
เพื่อนเขาก็ต้องบอก
กูบอกเลยถ้าแก๊งเราแพ้นะหัวร้อนอ่ะ
สามารถออกได้พูดอย่างเงี้ย
ได้เหรอวะขอไปอ่านกฎหน่อย
ดีหมดเลย
กูว่าแก๊งหัวร้อนอะถ้าแพ้อะไฟเนี่ย
ผมครับ
จักปัญหาโคตรเยอะอะ
พี่ไปอ่ะ
ทั้งเข้าวงก่อนเวลาเริ่มชุบนอกวงนี่หนักสุดแล้วอันนั้นพอหลับตาได้อยู่ชุบนอกวงนี่ฮาจริงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย รั่วจริง มีการย้อนด้วยนะออกได้ออกได้ ออกได้ ออกได้ออกได้ มันน่าจะไม่เห็นวงแล้ว ไม่เห็นวงก็เลยแบบมัวทรงไปก่อนแล้วกัน ออกได้ไปก่อนออกได้ออกได้ กระทืบมาเลยไหมล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13
กระทืบ
13 คน
อีโมชักจับไม้อีไตอีไตความเป็นจริงชักจับมีดโนจับไม้เยไตเยสไม้ตัวตลกลีคออูดอาบูนาบี
อาดูนาบี แล้วมึงจะชนกูทำเฮียอะไรไหนควายเอ้ยหาเรื่องแหละไม่เป็นไรถือว่าสร้างเคสให้หมอแล้ว ถ้าเราฟ้องสภา แสดงว่าเราไม่ใช่นักเลงที่แท้จริง เรียกมันมาตีเลยดีกว่าถ้าจะอย่างเงี้ย
สะพานจัดอะ
ฮะ กูว่าเราไหวนะเว้ยเอาไหม ไม่มีใครไปกับกูเลย
ทุกคนเงียบกันหมดเลย
คือเขาขึ้นแก๊งเลยเหรอเขายิง
ให้ความเงียบเป็นคำตอบแล้วเนาะ รู้มือ
เหมือนปืนเขาเยอะนะ
แล้วยังไงครับ แล้วยังไง ผมไม่เคยกลัว
ผมก็ไม่ได้เล่นเลยครับก็จะไม่ได้ลุกอ่ะ
ผมไม่เคยกลัวครับอะไรพวกเนี้ย <coughs> เราต้องถามว่าแผลเมื่อวานยังสดอยู่ไหม
ตาดีแล้วอะดิประเด็น
แผลเมื่อวาน
แสดงว่า
แผลเลยค่ะ
อ๋อ
ไปคุณโฮปว่าไป
แสดงว่าพร้อมลั่นจัดดิ
เมื่อวานชิลเกินอะเมื่อวานเนี่ย
แค่เมารถครับ
ปากดีจริงเลย เหี้ย กูเห็นแต่ละตัววิ่งไปรีจะตายอย่างไวเลย ลุกมาก็แอะแอะแอะ สู้มาไม่ได้สักคนแล้ว MVP นักชุบ
เฮ้ยผมโดนแก๊งพี่ไฮแหลมครับเขาบอกไปไกลตีหน่อย
เอาเลยไหมล่ะเนี่ยเอาเลยไหม คนพร้อมเปล่า
ไอวาครับ
มันเลือนจริงนะเราจะฟ้องสภาหรือจะเล่น
แหลมเลยผมเนี่ยผมไม่
เอาไงดีอ่ะเอาไงดี แม่งมืนจริงชุบนอกวงอ่ะกูเห็นกูสะกิดแล้วแม่งยังแบบ ออกได้ออกได้อย่างเงี้ยออกได้อ่ะ ไอแบร์ไปไหนเนี่ยไปร้องหน้าสภาอีกแล้วโอ้ร้องเป็นเด็กอีกแล้ว ฟ้องเป็นเด็กอีกแล้วโอ้เบื่อว่ะ เรียกไม่มาตีเลยเฮีย ออกได้เหรอมึงมานี่ดิ ไอสัตว์แพ้ไม่กลัวหรอกกลัวไม่แพ้ไอ้เฮีย ร้องกันใหญ่เลย เอา ไม่มีใครร้องอะไรเลย ยาวเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมาร้องสบายเฮีย คิดไปเองปะวะ แบรี่ว่าไงครับเอาเลยไหมครับผม
อะไรหรอมีอะไรหรอ ผมติดอยู่ในธนาคารออกไม่ได้เนี่ยแป๊บนึง ได้เนี่ยติดอยู่ในธนาคารอีก
แก๊งสี่ข่าวเลือนมาไม่ทันเวลาก็เข้าวงชุบนอกวงอีก เอาเลยไหมครับ
แล้วสรุปว่ามันได้ไหมมันมีกฎไหมผมอันนี้เขาบอกว่าเห็นไอ้เมื่อกี้แบ๊กก็บอกว่าเล่นสรุปเล่นได้มาถึงแล้วก็เล่นได้
ถามสภาดีกว่า
ไม่รู้
สด
เดี๋ยวผมโทรหาเดี๋ยวผมโทรหา
ไม่ไอมาไม่ทันเวลาไม่ได้ติดเลยเราติดตรงชุบนอกวงนี่แหละไอ้เหี้ยมันชุบนอกวงเลย แล้วกูจะออกไปสู้กับมันยังไงอะ
เดี๋ยวผมถามสภาให้แป๊บนึง
เอาชุบนอกวงอย่างเดียวมันไม่ได้หนักขนาดนั้นอะ เฉยๆอะ ไม่ยกย้อนได้ออกได้ออกได้ออกได้
เอาไว้เข้า
ชุบนอกวงกูจะไปฆ่ามันยังไงอะ ไม่ต้องฟ้องสภาหรอกถ้าจะเอาก็กระทืบเลยเอาไงอะ ถ้าไม่เล่นก็ปล่อย เล่นอย่างเดียว
ว่าจริงๆในกฎมันไม่ได้แต่ตอนนี้ธนาคารมีปัญหา จริงๆไอ้ถ้าไอ้ชุบนอกวงอ่ะแล้วกลับเข้าไปเล่นอ่ะไม่ได้
เออถูก
ออกแล้วก็คือออกเลย
เอาถามเขาเดียวจะเล่นไหมไม่เล่นก็ปล่อยแค่นั้นแหละ
คนไม่อยู่นะวันนี้ สลับสล็อตเองไอ้รันมันออกไปไม่ว่างละรันไปต่างประเทศ
โอ้ชิต งั้นเราจะเล่นวิถีลูกหมาไหมล่ะ ล้อกับสภาสภาปรับอันนี้ก็จะ dark หน่อย โกไฮก็จะบ้าหน่อยโกไฮโกแบ็กก็จะมีอาการ เอาไหม เฮ้ยดีวะ
ถึงอะถ้าเราไปแจ้งใช่ปะเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปแจ้งเพราะว่าตรงนั้นอะมันอยู่กับตั้งสี่แก
เนี่ยก็รู้อยู่ดีใช่ไหมเนี่ยความลับไม่มีในโลก เป็นผมเองผมเป็นคนแจ้งเอง จะโดนปรับเท่าไหร่วะอยากรู้ว่ะ
ไม่เท่าไหร่คะโดนบำเพ็ญด้วย
ไม่เท่าไหร่นี้เท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจเลยค่ะอย่างน้อยก็500อะหนูว่า
เอาไอ้ดีวะไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวคุยกับสภาก่อน ไม่ใจอยากตีมากกว่าไม่อยากมาปังมาปรับมาบำรุงบำเพ็ญอะไรมัน กระทืบอย่างเดียวเฮียแก๊งไม่พร้อมมีไอ้สัตว์เฮ้ยกูเบื่อว่ะกูไว เจอหน่อยวะมานี่ดิไว้ ออกได้ออกได้เหรอสัตว์ออกได้เหรอออกได้เหรอมึง ไม่แล้วตะกี้มันออกไปแล้วมันเข้ามาเล่นบ้างคนดูเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นก็ได้นะ ผมขอไปดู replay ได้ปะ ดูเช็ค replay ก่อนดีกว่าเผื่อเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วออกชุบข้างนอกแล้วก็ไม่ได้มาเล่นต่อหรือเปล่า ผมดูหลักฐานก่อนดีกว่า เข้ามาเล่นเข้าอะไรครับ คนดูอย่ามามั่วครับ อย่ามั่วครับผมไม่เห็นนะ อย่ามั่วครับเดี๋ยวผมเปิด replay ให้ดูเลยเนี่ยคนดูชอบมั่วเนี่ยชอบขี้ร้องอ่ะไปดูไอ้ตีใหญ่มาแล้วก็น่ะติดนิสัยมันมา ขี้ร้อง เขาชุบแล้วเขาก็ออกนอกวงไปเลยครับผมไม่ได้เล่นต่อครับดูเขาเปิด replay ให้ดูเลยเถียงกูอีกเอา มา แสนรู้นะก็อ๋อมานี่ดิ เปิดหลักฐานเลยแหละมา มาครับ เนี่ยดูพวกขี้ร้องเยอะ ดูตีใหญ่จนเอ๋อ บอกแล้วอย่าไปดูมันเอ๋อ โอ้ยหนักแล้วคนดูกูหนักแล้วไม่ไหวว่ะ เขาชุบเขาก็ออกไปครับอย่ามาเลี้ยนครับแชทอย่ามาเลี้ยนครับ ขอร้องเถอะหยุดร้องได้แล้ว นะครับดูหลักฐานเลยครับมา เหี้ยอะไรวะ ไหนครับ ช็อตไหนวะ วิ่งออกชุบนอกวงได้ด้วยเหรอเขาบอกออกได้ออก วันนี้สถานีออกได้ นี่ช็อตนี้ sorry bro โอ้โห นอกวงนะครับตรงนั้นเหรอ ออกได้ ออกได้วัด นี่ครับชุบแล้วเขาไม่ได้เข้ามาเล่นเห็นไหม เขาไม่ได้เข้ามาเล่นครับ เฮ้อ ร้อง คนดูร้องไปเรื่อย มีสติหน่อยครับดูสตรีมเมอร์มีสติหน่อยครับดูนะดูนะดูช็อตนี้นะ ไหนเห็นไหมเขาวิ่งออกเห็นไหมคนนี้วิ่งออกนะ คนนี้วิ่งมาขอบวงเฉยๆนะ วิ่งออกชุบนอกเห็นไหม เขาวิ่งออกครับเขาไม่ได้มาเล่นครับ ดูนะครับ
ได้ด้วยเหรอเขาบอกออกได้ออกได้
อันนี้คนละคนครับ อันนี้คนละคนนะไอ้ที่ชุบสองคนนั้นนะออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วนะไม่ได้เข้าไปเล่นต่อนะครับไอ้ตัวนี้คือคนละตัวกับตัวนั้นนะ ไอ้ตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ
ออกได้ครับสรุปออกได้ไหม
ได้ครับผม
แต่เสียงมันเหมือนกันครับเสียงมันเหมือนกันครับ
ออกได้ออกได้
เสียงมันเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวกูไปปีนตึกยิงนะออกได้นะอยู่ในตึกยิงไป ตามนี้นะครับ ตามที่เห็นเลยครับ แถเลยโอ้ หลักฐานก็เต็มตามาทุงมาแถอู้เบื่อกูไม่เอาแล้ว ถ้าเป็นงี้ไม่ตีมละ กูพูดอะไรคนดูไม่เคยจะเชื่อกูเลยกูเหนื่อยเว้ยไอ้เหี้ยเหนื่อยที่จะต้องอธิบายอะ
เล่นกับโยชิดะ
ทุกครั้งเลยเหนื่อยว่ะ
หลังปีใหม่
ทำไมถึงจะถูกใจวะ เหนื่อยแล้วนะเว้ย
เข้าแก๊งก่อนครับก่อนเล่นเนี่ย
เอาคนเข้าแก๊งอะหลังปีใหม่ขอเบิ่มเบิ่มอะผมจะเอากับมันยาวๆอะ
หาซื้อเรื่องก่อนซีแล้วก็นัดไง
ก็ไม่ขอก็เอาให้คนพร้อมก่อนถ้าคนพร้อมเลย
แอบไปเลยเดี๋ยวคนก็ฟังเอง
โอ้ยวาโยซา ฮะ
สาเขาเป็นประชาชนมาเข้าแก๊งนะเขาอาจจะอยากเล่นกับเราก็ได้
ออก family
ที่ปากจริงๆประชาชนคนที่ไอเนี่ยที่เราไปมีเรื่องด้วย
มา
ฉีดกันหมดเลยนะ
หนูไปเดินเรื่องมาให้นิดนึงแล้วอะแต่ว่าเป็นนั้นเขาได้เหมือนเขาบอกว่าเขาว่างช่วงวันที่ เอ้ยเขาพร้อมวันที่22อะ
ว่าเว
ใช้กระเป๋า
สวัส
ใช้กระเป๋า
ครับไปต่ออะไรคะ
ติดต่อเรื่องร้องครับร้องสอบถามนิดหน่อยฮะ
พี่มา ID อะไรเดี๋ยวเอาแท็กให้
ได้เลยค่ะ
คือธนาคารเขาไปชุบออกไปชุบนอกวงแล้วกลับเข้ามาเล่นนี่เขาต้องโดนอะไรบ้างครับ
สี่เหรอ
ใช่ใช่
ธนาคารชุบนอกวง
ใช่แล้วก็กลับเข้ามาเล่นใหม่
ถูกไหม
โอเคครับ
คิดมาเลยพี่ กดปกติ500,000มาเพน500ครับ
ครบแล้ว
หนูพูดไปเลย หนูพูดไปสิ
พี่เขาได้ยินไหม
ครับครับ
ปกติกดมันจะไอ้นี่บำเพ็ญ500,000ครับเอ้ยไม่ใช่บำเพ็ญโทษ500,000บำเพ็ญ500
บำเพ็ญยันประเทศปิดนะครับดูทรงแล้ว
ไม่แต่อันนี้ หนูขอพูดได้ไหมพี่เล่นธนาคารซัมเมอร์อะเวลามันหลุดวงอะมันจะเข้าวงไม่ได้ใช่ปะ พี่จำธนาคารที่ซัมเมอร์ได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
เอ้าโหอย่าบอกว่าพี่ไม่เคยเล่นธนาคารเลยเนี่ย
ไม่จำไม่ได้จำไม่ได้ครับ
ไม่อันนี้คือมันสคริปต์มันยังไม่ตรงกันอยู่แอดมินจะต้องแก้อยู่อะแต่ว่าอันนี้มาแจ้งได้นะเพราะว่าในกฎมันมีเขียนอยู่แล้วว่าถ้าออกนอกวงอาจจะต้องออกไปเลยห้ามกลับเข้ามาเล่นอะ
แล้วจะโดนปรับ500,000แล้วบำเพ็ญเท่าไหร่ครับ
ใช่500ครับ500จุด
เป็น คือออกไป2คนก็ต้องโดนปรับ2คนใช่ไหม
ใช่ครับหารไม่ได้เพราะอันนี้ไม่ใช่ AirDrop หรือ Story หารไม่ได้เลย
500,000 500ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ยปรับ500,000บำเพ็ญ500เอาไงดีวะ จะปล่อย
โดนอ่ะ
ไอตัวที่มันเลื้อนเอาศพออกไปชุบนอกวงแล้วกลับเขามาเล่นอ่ะ2คนอ่ะ เอาไงดีจะปล่อยหรือจะรอเล่นวันที่เราพร้อม
รอไหมรอเล่นไหม
งั้นเก็บเรื่องนี้ไว้รอเล่นนะ โอเคไหม แบร์ save stream วันนี้ไว้ด้วยหลักฐานกูอยู่ในโกกู
ได้
รอถือแม่งอยู่อ่ะ
ตอนดีเฮีย
แอร์วาเดวาเอ